สวัสดีครับผม อุดม ส.ลาบยโสซิ่ง มื้อนี้เฮ็ดน้ำตกให้ทีมงานกินครับผม ไปเบิ่งครับ ลงเลยครับ นี่น้ำตก นี่เขาเอิ้นเนื้อหาง หางเข้ หั่นเลยนะครับผม บ่ต้องรอนะครับ บางๆ แต่ว่ายาวบางๆ ใส่ได้ อันนี้บ่ถึงว่าใหญ่เติบ พอดีคำครับผม น้ำตกเนื้อนะครับ จะนิ่ม แต่ว่าเราจะไปรวนๆ แบบบ่ต้องสุกมากนะครับผม ถ้าสุกมากมันจะแข็ง สำหรับเมนูน้ำตกเนื้อครับผม ไปครับ ซ้อนสองดีกว่าครับ ซ้อนหนึ่งมันช้า <laughs> ซ้อนหนึ่งมันช้า ซ้อนสองดีกว่า ประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะครับเนาะ เอาครับ หั่นเรียบร้อยครับ ลงหม้อนะครับ นี่เฮ็ดให้ทีมงานกิน เหลือก็ประมาณนี้นะครับ ทีมงานหลายครับผม ทีมงานหลาย ลงเตาครับ บึ้ม ลืมหยังบ่ครับ ลืมใส่น้ำ <laughs> ครับผมนี่ บ่ต้องสุกหลายนะครับ เอาแบบพอสะดุ้งสะดุ้งหน่อยหนึ่ง เพราะน้ำตกเขาย่างมาเรียบร้อยนะครับ ไปครับ เริ่มปรุงนะครับผม มันจะมีบักนาว แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำบักนาว แล้วก็พริก ข้าวคั่ว ชูรส ของแซ่บครับ ขาดบ่ได้นะครับผม ลองเบิ่ง แล้วก็มีหอมรวม สูตรนั่น ผมจะเอาสูตรนี้นะครับ เอาสูตรนี้ใส่เลย ใส่ของแซ่บของนัวนะครับ ลงไป ตามด้วยตักไปเลยครับผม แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ คั่วเองหอมหอมครับผม บักพริกป่นนะครับ บ่ต้องใส่หลายก็ได้ บ่ต้องเผ็ดหลาย แล้วก็น้ำบักนาวจักจองนิดๆ แล้วก็น้ำปลาจองเคิ่งครับผม ตามด้วยบักนาวไปสองเปียงเลยนะครับ นี่สูตรนี้สุดยอด ใส่ผักนะครับผม ไปครับ ต่อปรุงเมื่อกี้ปรุงเรียบร้อยแล้ว มาใส่หอมแขกนะครับ นี่หอมแขกที่เราเตรียมไปเรียบร้อย แล้วก็หอมรวมที่เราเตรียมไว้เช่นกันครับผม แล้วก็มีใบสะระแหน่นะครับ นี่ใบสะระแหน่ที่เราเตรียมไปเรียบร้อย ใส่ลาบใส่ก้อยครับผม หน้าตาสีสันก็ประมาณนี้ น้ำตกเนื้อติดมันนะครับผม ผมว่าสุดยอดเลยเด้อครับนี่ คันผู้ใดอยากมักข้าวคั่ว เน้นข้าวคั่วก็ใส่ลงไปอีกก็ได้ คันว่ามันบ่เข้มข้น คันว่ามันบ่สวยบ่งามก็เฮาก็จัดลงไป อันนี้เฮ็ดกินนะครับผม พาทีมงานเฮ็ดกินนะครับ ลงจานนะครับ ลงไปเลย นี่ เบิดเท่านั้นตัวนี่ เฮ็ดกิน แนวสิแซ่บ ว้าว หาที่ไหนบ่ได้แล้วครับ เอาทุนๆ สูตรไปเลยเนี่ย เปิด เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ไป ครับ น้ำตกเนื้อติดมันเสร็จเรียบร้อยครับผม เบิ่งเอาครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับผม น้ำขลุกขลิก นิ่มๆ นุ่มๆ ไปครับ